ฉันอยากให้นายแฝงตัวเข้าไปในชุมโจรสิงห์ดำเพื่อสืบความลับบางอย่าง นายกล้าหรือเปล่านายเด็ก
ลำบากแล้วกู
ถ้าเองรอดตายได้ข้าจะยกตำแหน่งนายกองของข้าให้กับเอง งานนี้พวกเราต้องแนบเนียน ทำให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ตายหาแน่นอนคราวนี้มึง
ไม่รอดแน่
ถ้าเอ็งหนี เอ็งก็จะเป็นแค่หมาขี้เรื้อน
จะบอกว่าไม่ต้องห่วงแต่มีวิธีช่วย
ยังไงวะ
ฉันนี่แหละจะสู้ไปกับน้า
คอยดูเถอะพวกมึง เล่นกับใครไม่เล่น สึกมาเล่นกับไอ้เดช
เสียงดังวะ
ถ้าจะให้ไอ้เดชพิสูจน์ตัว
ยังไงเหรอจ๊ะนายใหญ่
มันก็ต้องออกปล้นสิวะ
เฮ้ยเรื่องยาวแล้วกู
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น